ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ ครับ เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ เรายังอยู่ในช่วงของ International ตอน ENTANEER Run for Us นะครับ โดยมูลนิธินะครับ สมาคมนักศึกษาเก่า คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
โดยคณะผู้ จัด
โดยคณะผู้จัด
ครับเพื่อจัดให้
นะครับ
เพื่อนำเงินไป มอบให้แก่
มูลนิธิ
มูลนิธิครับ
นะครับ
คือพี่นันเป็น
ครับ
นักศึกษาเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัย
ประธานจัดงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เชียงใหม่
พี่นันเป็นประธานจัดงาน
ใช่ครับ
นะครับ ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับเราคงจะมาลงในรายละเอียดนิดนึงนะครับจากช่วงแรกที่เราเริ่มรู้แล้วว่ามันมีทั้งหมด
ครับ
70 กิโลเมตรนะครับ
70 กิโลครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยากจะรู้ว่าในตรงนั้นเนี่ยนะครับ ในแต่ละช่วงเนี่ยนะครับ หรือว่าการวิ่งเนี่ยนะครับ โดยละเอียดเนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการอย่างไร
ครับเดี๋ยวครับพี่ชิด
นะครับ
ตอนแรกตะกี้เรามีท่านประธาน
ครับ
มูลนิธินะครับตอน2นี้เราจะลงรายละเอียดกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเรามีพี่อ๋อยนะครับ
อ๋อผมกำลังจะถามว่าเอ๊ะมี
พี่อ๋อย ครับ พี่อ๋อยนี่อย่าคิดว่าเป็นรุ่น45
เขาเรียกว่าผู้ถูกสัมภาษณ์
46นี้ไม่ใช่นะครับ
รุ่นหกค่ะ
ครับพี่อ๋อยรุ่น6นะครับครับ
รุ่น 6 นะครับ
เป็นนักวิ่งค่ะ
รุ่นเขาเรียกรุ่นเลขหลักหน่วย
ครับได้ข่าวว่ารู้สึกว่าจะเป็นหนึ่ง
เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
ในนักวิ่งคนหนึ่งของรุ่น 6 นะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงจะให้พี่อ๋อยนะครับสอบถามหรือว่ามีอะไรที่อยากจะกล่าวนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าในเบื้องต้นผมคิดว่าอยากจะให้พี่อนันต์นะครับ
ครับ
ชี้แจงรายละเอียดนิดหนึ่งว่าในช่วง
รายละเอียดครับ
ที่ต้องวิ่งเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง หรือว่ารุ่นไหนนะครับ ตอนนี้ใครอยู่ที่รุ่นไหนตัวเองต้องรับผิดชอบช่วงไหนขอเชิญ
70 กิโลเนี่ยแบ่งเป็นกี่ช่วงครับพี่นัน
ครับ
70 กิโลเราจะแบ่งเป็น 11 ช่วงครับ
ครับ
11ช่วงนะครับ
นะครับ 11 ช่วง
11 ช่วง
ครับช่วงแรกเลยเนี่ยเราจะสตาร์ทที่
ครับ
สำนักงานของชัยราชการ
ครับ
นะครับ
เวลา 04.00 น
ที่บางนานะครับ
ครับ
ที่บางนา
ตรงบางนากิโล
ครับ
12 นะครับ
ครับ
แล้วก็ สตาร์ทตรงนั้นก็จะเป็นรุ่นที่1 นะ
เห็นว่าสตาร์ทตีสี่อะพี่
ตีสี่ครับ
ตีสี่นะครับ
รุ่นหนึ่งมีลงวิ่งด้วยเหรอคะ
ตีสี่ รุ่น 1 ถึงรุ่น
ครับ
4 ครับ
รุ่นหนึ่งมีวิ่งพี่
มีครับมีครับ
ครับ
เราจะตั้งแต่รุ่น1เนี่ยจะถือธงนำหน้าแล้วก็ส่งธงของมูลนิธิต่อไปให้รุ่น
ครับ ครับ ครับ
2
อือฮึ
ครับ
ถือวิ่งต่อ
ครับ
จนไปถึงรุ่น 4แล้วก็เข้าจุดพักช่วงแรกนะครับ
ครับ อ๋อ
กี่กิโลคะชุด
ประมาณ 8 โลครับ
8 กิโล
8 กิโล
8 กิโลครับ
ช่วงแรก 8 โลนะครับ
ก็รุ่นละ 2 กิโลอะพี่
วิ่งไหวเนี่ยวิ่ง
รุ่น
หรือว่าอ๋อวิ่งไปด้วย
วิ่งไปด้วยกัน
วิ่งไป
กัน
วิ่งไป
ด้วยกันแต่
ครับ
ด้วยกัน
ว่าธงจะส่งทอดไปใช่
ส่ง
ธงส่งต่อ
ไหมครับ
ใช่ใช่ครับถือไปแล้วก็วิ่งไปส่งไปวิ่งไปส่งไปให้แต่ละรุ่นรับ
ไปครับครับ อ๋อครับครับ
โอ้ยบรรยากาศคล้ายๆเหมือนวิ่งขึ้นดอยยังไงชอบกลแต่เราวิ่งเนี่ยแต่เราวิ่งในแนวราบ
กันไป ใช่ใช่คล้ายๆวิ่งขึ้นดอย
อ่ะหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนึ่งถึงรุ่น1ถึงรุ่น4คือ 8 กิโลแรกนะครับ
ถึงรุ่นสี่ ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาพัก
ครับ ครับ
ประมาณสัก 10-15 นาที
ครับ
ครับ
นะฮะรุ่นที่ 2 ไปถึง
ช่วงที่สอง
ช่วงที่ 2 จะเป็นรุ่น
ครับพี่
5 6 7 8
อือฮึ
ครับ
เกียร์ 5เกียร์6เกียร์
นะครับ
อ่
เกียร์
7เกียร์
า
ใช่ครับ
แปด
8 นะครับ
เกียร์8
อ่าแปลว่าพี่อ๋อยเนี่ยต้องไปรอตรงนั้น
ถ้าพี่อ๋อยจะ
พี่อ๋อยขาแรงครับ
อ๋อพี่อ๋อยต้องวิ่ง 70
อ้าวเหรอครับ
พี่อ๋อยขาแรงพี่อ๋อยเนี่ย
โลอะฮะ ฮะ
วิ่งพร้อมรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับพี่อ๋อย
รับถ้วย CMU มาหลายใบนะ
อ๋อครับ
CMU มาราธอนเนี่ยพี่
ครับ
แต่ว่า
อ๋อยซิลรุ่น
ไม่น่าจะ
ครับ
อายุมาหลายใบนะครับ
อ๋อ
รุ่น60ค่ะรุ่น 60
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นพี่อ๋อยอาจจะไปสตาร์ทที่ช่วงที่ 1เลย
จุดช่วงนี้หนึ่งเลย
อ่ะฮะ
แล้ววิ่งไป
อ๋อ
เอาเหรอ
ด้วยกันแล้วต่อเข้าช่วง2ไปจบ
อ๋อครับ ครับ
ที่ช่วง 2ก็คือช่วงของรุ่น
ครับ ครับครับ
5 6 7 8 ครับ
ครับ
พี่ให้
อืม
แล้วพี่
วิ่งสองช่วง เหรอคะ
สบายฮะถ้าอ๋อยจะวิ่งเป็น4ช่วงก็ได้ครับเพราะพอ4 ช่วงปุ๊บเป็นเบรกใหญ่ครับทานข้าว
เอาไม่เป็นไรค่ะสองช่วงพอ ได้ค่ะ
แต่จุดอ่ะโอเคพี่ต่อ
ครับ
แล้วก็หลังจาก
หลังจากนั้น
ช่วงแรก 8กิโล
ใช่ครับ
แล้วก็พัก10นาที
10 ถึง
ใช่ครับ
15 นาที
ครับ ครับ
ครับ
ก็จากนั้นก็จะมีวิ่งต่อ
แล้ว ครับ
ช่วงที่ 2
ก็จะไป ช่วงรุ่นเกียร์5ถึงเกียร์ 8นะครับเป็นเจ้าภาพของรุ่นก็จะ
ครับเป็นเจ้าภาพของรุ่น ช่วงที่สองครับ
วิ่งถือธงแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ส่งมอบธงกันไปในแต่ละช่วงเวลา
ครับ
ครับ
แล้วจากนั้นก็จะเป็น
ช่วงที่สองกี่กิโลครับพี่
ประมาณสัก 7-8 กิโลครับ
อ๋อเท่ากัน
ประมาณนี้ฮะ
ครับ
ช่วงแต่ละช่วงที่เราแบ่งไว้เนี่ย
อ๋อผมเห็นแล้วครับพี่6 กิโล6
6 กิโล
อ๋อ 6
กิโลครับ 6
6 กิโล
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 แต่ละช่วงที่เราแบ่งไว้ประมาณ
ครับ
6-8 กิโล
อ๋อครับ
ครับ
นะครับ 6-8 กิโล
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับ vary นิดหน่อย
แวรี่นิดหน่อย
ก็เป็นช่วงก็ต่อไปก็อีกสี่รุ่น
ฮะ ใช่ครับ
อ่ารุ่น
รุ่น
9ถึง 12
9 ถึง 12
ก็คือตอนนี้ 9 9ถึง12นี่
ครับ
9 ถึง 12 จะเป็นช่วงที่ 3
คือ เป็นช่วงที่ 3
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ เกียร์ 13 ไปถึงเกียร์ 16 จะเป็นช่วงที่ 4
อ่านายกแจ็คเราอยู่ช่วง
เกียร์13เกียร์16 ช่วงที่สี่
ใช่ครับ
ที่ 4 นะ
ช่วงที่สี่ครับ
รุ่นของนาย
นายกแจ็คจะวิ่งในช่วงที่1เลยหรือเปล่า
กเป็นช่วงที่
ผมไปรับพี่อ๋อยที่บ้านอ่ะตี 3นะ
อ๋อ
เพราะว่าต้องออกบ้านตี 3 พี่ก็ไปถึงบางนาอีกใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับ
อ๋อนายกรับเรา
ครับ
ก็พอดีเลยฮะสตาร์ท
ไปบางนาน่ะเหรอคะ
ครับ
ช่วงที่
โอ
ครับ
1
เค
เราต้องไป
แล้ววิ่งไปถึงช่วงที่
ครับ
4 จบใช่ไหมครับ
ครับเราต้องไปถึงนั้นประมาณสักตี 3:30พี่
รับแล้วช่วยส่งกลับบ้านด้วยนะคะ
เพราะเราต้องไปกินข้าวต้มปลาท่องโก
โอเคได้ได้
อะไรต่ออะไรที่เขามีอ่ะ
ไม่ปกติพี่วิ่งพี่จะไม่กินไม่ทานอาหารก่อนใช่ค่ะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจุก
อ๋อไม่ทานนะครับอ๋อ มีไหมครับพี่อนันต์
มี
แต่เรา
ตรงจุด
ของว่างให้ตอน
มีอาหารเลี้ยงใช่ไหม
แรก
เช้าครับมีครับ
มีของว่าง
มีของว่างนะครับ
มีของว่างให้ตอน
มีครับเพราะ
ครับ
เช้าครับ
ว่านักวิ่งบางคนเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่า
ก็ต้องใส่เข้าไปก่อน
ตุน
จะต้องเติมคาร์โบไฮเดรตก่อน
ตุนพลังงานไว้หน่อย
อืมครับครับ
นะครับ
นะครับใส่เติมคาร์โบไฮเดรตให้มีพลังงานก่อน
ครับ ครับตรงนั้นมีนะครับพี่มีอาหารให้ทาน
มีครับ
ครับตอนนี้เรา
นะครับ ตอนเริ่มน่าจะประมาณสักตี 3:30
รวมตัวกันประมาณตี 3:30แต่ว่า
ครับครับ
สตาร์ทเลยเนี่ย เริ่มวิ่งเลยเนี่ยตี
ประมาณตี 4
4ครับ
หมายถึงว่าคนที่จะไปทานอาหารเนี่ยก็ต้องไปประมาณตี
ก็ไปสักก่อนสักครึ่งชั่วโมงครับ
3:30 นะครับพี่ ครับพี่ครับ
ครับ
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 ตอนนี้
แล้วต่อไปช่วงที่สี่นี่คือ
ช่วงที่ 4 13
13ถึง
13ถึง
ถึง
16
16 ครับ
16
ครับแล้วก็ช่วงที่ห้า
ก็เป็นเกียร์17ไปถึงเกียร์20 17
17 ถึง
ช่วงที่ 5
18 19
20
คือ
20
ครับ
17 18 19 20
ครับ
20ครับ
นะครับ
ช่วงหนึ่งก็จะประมาณ4
ตอนนี้
ครับ
รุ่นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็น
ครับ
21 ถึง 24
โอ้ช่วงที่5นี่วิ่งสบายเลยเนี่ยผมเห็นข้อมูลแล้ว
อ่า
5.6 กิโลเมตร
อ่า
21ถึง24นี่คือช่วงที่6นะครับ
ช่วงที่ 6 ครับใช่
ครับต้องอธิบายไปเลยเพราะว่า
อืม
ใช่ครับ
ครับ
คนดูจะได้รู้เลยว่าตัวเองอยู่ช่วงไหน
ใช่ครับ
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ต่อไปช่วงที่7
ช่วงที่ 7 จะเป็นเกียร์ 25 ถึงเกียร์
25ถึง 28
เกียร์ 25 26
28 ใช่ครับ
นะครับ
27 28 เป็นช่วงที่7นะ
ครับ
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 แล้วช่วงที่ 8 ก็เป็นเกียร์
ช่วงที่ 8
29 ถึงเกียร์
9 ถึง 34
อ๋อ 34
อ๋อนะครับ
34 ตอนนี้จะเยอะหน่อยนะฮะ
นะครับครับ ครับ
จะเป็นรุ่นน้อง
ครับครับรุ่นน้องๆครับ
แทนที่จะเป็น 4 เกียร์ก็เป็น 5 รุ่น
โอเค
6 รุ่น
ครับ
ครับ
6 รุ่นครับ
ครับครับ 6รุ่นครับ
แล้วช่วงที่ 9 ก็จะเป็นเกียร์ 35 ถึงเกียร์
ครับ
40 นะครับ
40 ก็จะเป็น 6 รุ่นเหมือนกัน
โอเค
35 36 37 38 39 40
ครับ
ครับ
นะครับ
แล้วก็ช่วงที่ 10ก็จะเป็นเกียร์
ช่วงที่10
41 ถึงเกียร์ 47 อันนี้
โอเค
7 รุ่นเลย
ครับ
นะครับ
อันนี้กี่รุ่นนะพี่
7 รุ่นเลยครับ
7 รุ่น
7 รุ่นนะครับ
7 รุ่นเลยครับ
41 จนถึง47นะครับ
41 ถึง
41ถึง
นะครับ
47 ครับ
47 ครับ
ศิษย์เก่าที่อยู่ใน เกียร์แถวๆนี้นะครับก็อย่างน้อยก็ต้องมารวมกันที่ช่วงนี้
ก็ มารวมกัน
40ยังอยู่ในช่วงที่9อยู่
อืมครับ
ใช่ครับ
เริ่ม41ถึง47คือช่วงที่ 10
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วง 11
ครับ
ช่วง 11 เนี่ยเราจะไปรวมตัวกันก่อนจะถึงโครงการเนี่ยประมาณ
ครับ
3 กิโล
3กิโล 3กิโลสุดท้าย
นะฮะ 3 กิโลสุดท้ายแล้วเราจะตั้งขบวน
ครับ ครับ
แล้ววิ่งเข้าไปเป็นขบวน
ครับ
ฮะอันนี้
ผม เข้าใจว่าพี่หยอยรุ่นหนึ่งนะน่าจะไปรออยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
อ่า
อืม
รุ่นหนึ่งพี่หยอยใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
พี่หยอยนักวิ่ง
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ก็มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองหลายคนนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ดูแล้ววิ่งได้ยาวและ
ครับ
ดี
วิ่งได้ดี
ครับ
ทีเดียว
อืม
ครับ
ที่ทราบมาก็จะมีพี่ไพโรจน์นะฮะพี่ไพโรจน์
ครับ
พี่
นี่
พี่วันลบด้วยค่ะพี่
ไพโรจน์
พี่ไพโรจน์เกียร์
วันลบก็
รุ่น 3อะครับเกียร์2 นะครับ
สองเกียร์สองครับ
พี่
อ๋อ
เกียร์สองพี่ไพโรจน์วิ่งยาวได้ฮะ
ไพโรจน์พี่วันลบ
เอฟ
สามช่วงได้
อ๋อพี่ไพโรจน์พี่ไพโรจน์
ใช่ครับ
เอฟพี่นันถามนิดนึงแล้ว
อ่า วาลีค้าไม้
ใช่ครับ
อ่า
ช่วงที่เราวิ่งเนี่ยมันผมดูแล้วนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยเนี่ยแล้วเราต้องมีพักทานข้าวอะไรกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มีฮะเรามีพักทานข้าวครับเราประมาณสักประมาณเที่ยง
อ๋อเที่ยงนะ
ฮะเราจะมีพักทานข้าว
ช่วงนี้เราก็จะเบรกนานนิดนึงใช่ไหมครับ
เบรก เบรกทานข้าวครับเราจะมีอาหารเตรียมไว้
อืม อ๋อครับครับผมครับผม
ให้นักวิ่งครับ ครับ
แล้วเวลาเริ่มต้นของน้องๆแต่ละช่วงนี่การเดินทางน้องเขาจะเดินยังไงคะ
จะมี
จะจุด
รถบัส
รถบัส
ไป
ครับ
อ๋อค่ะ
ส่งแต่จริงๆก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ในแต่ละรุ่นถ้าไปกัน เป็นจำนวนที่เหมาะสมแล้วเนี่ยอาจจะสองสามรุ่นรวมกันใน station นั้นเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยให้รวมกันนัดกันรวมกันแล้วก็อาจจะมีรถ
อืม อืม
ที่อำนวยความสะดวกของกลุ่ม
แต่ละรุ่น
ครับ
น่าจะสะดวกกว่า
ครับ ก็คือ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราจะมีรถบัสนะครับ
ครับ
เราจะมีรถบัสติดตามกระบวนตลอดเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีผู้ประสานงาน กับทาง center ทางพี่เนี่ยมีทุกรุ่นแล้วยังครับพี่
จริงๆเรามีผู้ประสานงาน ในที่ระบุไว้เนี่ยก็คือในแต่ละช่วง
ในแต่ละช่วงใช่ไหมครับ
ครับครับ
นะครับแต่อยากจะฝากไปถึงตัวแทนรุ่น
ครับ
อืม
นะครับที่ตัวแทนรุ่นในแต่ละรุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยประสานงานกับรุ่นตัวเองนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็แจ้งมา ทางสมาคม
ทางสมาคม
ครับ
นะฮะ
นะครับ
ครับครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สมาคมเนี่ยได้ คือเราถ้าเราทราบจำนวนที่ชัดเจนเนี่ยนะครับการจัดเตรียมเรื่องของอาหาร
เรื่อง
ของเครื่องดื่มเรื่องของ
การ
ความ
ดูแลความสะดวกเรียบร้อยนะครับ
เราจะจัดได้ดีขึ้น
ครับ
โดยสรุปพิชิตก็คือเรื่องของ การที่จะข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้ทางฝ่ายพี่อนันต์เนี่ย
ครับ
รุ่นไหนกี่คนอะไรเอาให้ชัดๆ แล้วก็ให้
ใช่ครับ
ค่อนข้างใกล้เคียงเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวสมาคมเราต้องช่วย
ใช่ใช่
นะครับต้องช่วย
อันนี้เป็นหน้าที่หลักเลยของนายกนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ
ครับ
ที่จะคอยประสานงาน แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับก็อยากจะให้ในแต่ละรุ่นเนี่ยช่วยรวบรวมว่าจะมีใครบ้างและจะวิ่งช่วงไหน โดยเฉพาะช่วงที่แต่ละรุ่นเป็นเจ้าภาพเนี่ยต้องมา
ฝากตัวแทนรุ่นเลย
ฝากตัวแทนรุ่น
นะครับฝากตัวแทนรุ่นเลยนะครับ
นะครับ
ฝากตัวแทนรุ่นเลยค่ะ
ครับ
ก็
ครับ
ฝากถึงตัวแทนรุ่นทุกๆรุ่นนะครับว่ากิจกรรม
ครับ
ENTANEER Run for Us เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่อพวกเรา
ครับ
นะอันนี้จัดวัตถุประสงค์เลยคือเราจัดเพื่อพวกเราจริง
ครับครับพี่
นะครับเอารายได้ตรงนี้มาเป็น กองทุนให้กับมูลนิธิ
มูลนิธินะครับนักศึกษาเก่า
แล้วมูลนิธิ ก็เอาเงินมา
ก็คือสมาชิกของสมาคมทั้งนั้น
ช่วยสมาชิกสมาคม
ครับ ครับ
แล้วในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่า เราก็ต้องการให้พี่ๆน้องๆมาร่วมกัน
ครับ
นะครับที่จะมา
ใช่ครับ
แบ่งแชร์เวลาซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็รู้จักกันมากขึ้น
ครับ
ครับ
รวมไปถึงได้เตรียมตัวได้ซ้อม
ครับ
เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะมาเนี่ยผมเข้าใจว่าคนที่เตรียมจะมาก็คงได้ซ้อมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการซ้อมก็เป็นการทำให้สุขภาพของตัวเองดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่ามาโดยไม่ซ้อม เพราะถ้าไม่ซ้อมเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
ครับ
นะฮะเรามีเวลาจากนี้ไปอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
ครับ
เดือนเศษๆซึ่งเพียงพอครับสำหรับการวิ่งระยะช่วงหนึ่งก็คือ
ครับ
6-8 กิโล
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนคนที่วิ่งยาวเนี่ยเขาซ้อมของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้เราไม่ได้ห่วง
ครับ
ก็ดีใจครับที่มีพี่น้อง ชาวเกียร์ที่แข็งแรง
ครับ
นะฮะเรามีกลุ่มนักวิ่งอยู่หลายหลายรุ่น
ครับ
แล้วก็แข็งแรงแล้ว
เช่นพี่อ๋อยนะครับ
พี่อ๋อยนี่แข็งแรงนะครับ
พี่อ๋อยเอากี่โลพี่
ก็จริงๆ ไม่เกิน10โล
65
เฮ้ย
ฮะ
เอาสักประมาณ 2ช่วงก็พอไหวนะ
10 สองช่วง
พี่อ๋อยสองช่วง
10 กว่าโล
แล้วก็ไป
10โล
ไปช่วงสุดท้าย
ช่วงสุดท้าย
อีกหน่อยหนึ่งครับครับ
ครับ
ช่วงสุดท้ายก็จะมีเวลาพักไปเป็นชั่วโมง
เห็นนะครับพี่อ๋อยรุ่น 6 นะครับ ยัง confirm
แล้วอย่างแล้วพี่อ๋อยเนี่ยจะเดินทางไปตรงจุดสุดท้ายเนี่ย เรามีรถ
เรามีรถ
shuttle ที่จะ
เรามีรถ
วิ่งไปไปมาๆตลอด
ขบวนใช่ครับ
ครับ
ครับ
สำหรับคนที่วิ่งแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย
ไม่ได้
หรือไม่ไหวนะครับ ก็สามารถขึ้นรถบัสที่เราจัดเตรียมไว้ให้
ครับ
ครับ
ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามี safety นะครับ ซึ่งเราจ้าง safety อาชีพมา
ครับ
มาดูแลการจัดการตรงนี้ในเรื่องของการจัด
นะครับ
เส้นทางวิ่ง
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการปฐมพยาบาล
อืม
ครับซึ่งตรงนี้
นะครับ
ทางทีม safety เขาจัดให้
ครับ
อือฮึ
ก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เหมือนกัน
ครับ
อ๋อครับ
นะครับ น้องเขาก็ทำ
ครับ
safety ให้กับ รายการปั่นเพื่อน้องมาแล้วนะครับก็
ครับ
อืม
มี
อ๋อ
ครับ
งานก็ดีครับดีครับ
ครับ ครับครับเอ่อ
ครับคือขอให้มาวิ่งนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องการดูแลในตลอดเส้นทาง
ทุกอย่าง
ครับ
นะครับ
ทุกอย่างพี่อนันต์ จัดเตรียมให้หมด
ครับผม
อ๋อมีทีมงานครับ
นะครับ ครับ
นะครับ
จริงๆจริงๆจริงๆ
พี่อนันต์และทีมงาน
เพราะว่าพี่นันเป็นประธานจัดงาน
ต้องขอบคุณ ทีมงานทุกคนเลย
ครับครับ
ครับ
น้องๆที่เป็นทีมงานทุกคนเลยที่
ครับครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สำรวจเส้นทาง
ครับ
ครับ
น้องเขาไปวิ่งสำรวจเส้นทางเองนะครับ
เห็นว่ามีหลายรุ่นเลยใช่ไหมครับพี่ที่มาเข้ามาช่วยกัน
มีหลายรุ่นครับแล้วก็น้องเนี่ยเขาไปวิ่งสำรวจเส้นทางจริงเลยนะครับ
ครับครับ ครับครับ
อืม
วันที่ไปวิ่งเนี่ยมีน้อง น้องผู้หญิงน้องบีน้องผู้ชาย
ครับ
กับ
ครับ
ครับ
พวกกล้องแล้วก็
ครับ
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่
วิ่ง
ครับ
ของจริงเลย
ครับ
ครับ
ผมตะกี้นิดนึงก็คือว่าพี่บอกว่ามีรถเป็น safety ตามไปนะครับแล้วก็ถ้าใครวิ่งไม่ไหวก็คือรถนะครับ
ครับ ขึ้นรถ
ครับ
แต่ว่าตะกี้ที่ผมถามเนี่ยหมายถึงว่าสมมติพี่อ๋อยวิ่งช่วงที่สองไปช่วงที่สามแล้วพี่อ๋อยวิ่งอีกช่วงหนึ่งไปช่วงที่สี่ใช่ไหมครับ
อ๋อวิ่ง
ครับ
แล้วพี่อ๋อยก็จะไปหยุดในช่วงที่สี่
ครับ
พอช่วงที่สี่ปั๊บเนี่ย
จะมีรถ
เวลาพี่อ๋อยจะไปรอตรงโน้นเนี่ยมันจะมีรถ
ที่จุด
วนกลับมารับไหมพี่
มีรถวนกลับมารับ
มีใช่ไหมคะโอเค
มีนะครับโอเค
ครับ ครับ
ครับ
ก็
ดีครับแต่จริงๆจริงๆของพี่อ๋อยเนี่ย สมัครวิ่งไปกับเกียร์ห้า
อ๋อเหรอครับ
เกียร์ห้ารวมมาอยู่รวมกับพี่อ๋อยเนี่ยรวมแล้ว 11คน
เพราะว่า อยู่ในกลุ่มรักสุขภาพค่ะที
อื
อ๋อ
อยู่ในกลุ่
ม
่
มวิ่ง
อ๋อ
นัน
ด้วยกัน
อ๋อครับ
พี่นันเป็นคนตั้ง
เพราะนั้นในกลุ่มของเกียร์ห้ากับพี่อ๋อยเนี่ยีจะมีรถตู้ซึ่งเราจ้างมาเป็นพิเศษ
ก็จะม อื ม
พิเศษ
อ๋
ครับ
หนึ่งคันเพราะนั้น
ออย่างนี้นี่เอง
แต่เขาไม่รับ
พี่อ๋อยไม่เลยไม่ต้องห่วงครับว่าจะไปถึงยังไง
ครับครับครับโอเคครับถามเผื่อคนอื่นด้วยนะครับพี่แล้วก็จริงๆงานนี้น่าจะเป็น
ครับ ครับ
งานแรกของ มูลนิธิและสมาคมด้วยนะครับที่
ครับ
ครับ
เป็นการจัดกิจกรรมแบบออฟไลน์นะครับเพราะว่า
ที่หลังจากที่ หลังจากที่เรา มีกิจกรรมออนไลน์กันมาเป็นสัดส่วนใหญ่
ครับ ครับครับตั้งแต่เรามี คณะกรรมการสมัยที่16นี่มาเนี่ย
นะครับ ครับ
เรายังไม่เคยจัดกิจกรรมในสเกลนี้ที่เป็นออฟไลน์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแรก
ครับครับ ครับครับ ครับ
นะครับก็ให้พี่ๆน้อง
ครับ
ครับ
ๆมาร่วมกันเยอะๆ
มาร่วมกันตอน
มาร่วม
ครับ
นี้ยังทันอยู่
กันเยอะๆครับ
ครับ
ใช่ไหมครับพี่อนันต์ตอนนี้ก็ยังสมัครเข้ามา
มาร่วมกันเยอะๆมาได้อยู่ครับ
สมัครได้อยู่ใช่
ได้อยู่นะครับ
สมัครมาที่สมาคมเลย
ไหมคะ
เพียงแต่ว่าต้องขอให้โดยเฉพาะในแต่ละรุ่นนะครับรวบรวม
ครับ แจ้งมาที่สมาคมเลยครับ
ครับ
สมาชิกที่จะมาเข้าร่วมวิ่งนะครับแล้วก็ประสานงานมาที่สมาคม
ครับ
ครับ
นะครับทางสมาคมเองเราก็จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะประสานงานกับทาง
ใช่ครับ
ทีมพี่อนันต์แล้วก็คณะที่จัดนะครับเพื่อที่เราจะได้เตรียม
ครับ
Facility
ครับ
ครับ
เตรียมอาหารการกิน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ครับ
ให้เพียงพอนะครับ
แล้วก็ตัวแทนรุ่นมีอะไรสงสัยยังไงก็เข้ามาในห้องไลน์ตัวแทนรุ่นครับ
ได้ครับได้ครับซึ่งทางท่านนายกอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้วนะครับ
ได้ครับได้ครับ ก็จะเรียนอยู่อีกนิดหนึ่งอะครับจะเรียนอีกนิดหนึ่งว่าการสมัครเนี่ยจะต้องขอ
ครับ
ประมวลเวลาประมวลผลแล้วก็สรุปเวลาก็คือภายในสัก1สัปดาห์หลังจากนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมันจะมีเรื่องของเสื้อ
ครับ อื
ครับ
คือนักวิ่งเนี่ยจะมีเสื้อ
ม
ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีไซส์ของเสื้อซึ่งเราจะ
ใช่
ครับ
ต้องสั่ง
ซึ่งมันอาจจะ
ใช่ครับถ้าเราไม่สมัครในเวลาที่กำหนดเราจะทำเสื้อ
ใช่ครับต้องมีเวลาจัดการ
ครับ
ไม่ทัน
งั้นเรากำหนดไปเลย
อ๋อถ้างั้นหมายถึงว่าหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์
ครับ
อันนี้คือกำตารางคร่าวๆ
ยังมีเวลาสมัครได้อีกหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเช่นวันนี้วันที่8ใช่ไหมครับ
ฮะ
เอาหมดกำหนดวันศุกร์หน้าละกัน
วันที่ 8 ก็คือวันศุกร์หน้าดี
ครับ
ครับ
ไหมครับ
ดีครับ
ศุกร์หน้าครับ
วันศุกร์หน้าก็คือวันที่ เท่าไหร่นะ17เอ้ยไม่ใช่สิ
วันศุกร์หน้าวันที่17ครับวันที่ 17 ครับเวลา
วันที่ 17 ใช่ไหมครับ
23:59 นาทีครับ
59 นาทีนะครับนั้นคือ deadline
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
เพราะว่าสมาคมเราใช้AI
deadline นะครับ ครับ
ครับกับบล็อกเชนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเวลาต้องเป๊ะนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีวิธีเซตเวลาหนี
โอเค ส่วนคนที่มีความประสงค์อยากจะซื้อเสื้อนะครับหรือสั่งเสื้อไปใส่เองหรือให้กับคนในครอบครัวเป็นที่
ครับ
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 ระลึกก็
ครับ
ครับ
สามารถสั่งได้
สั่งได้นะครับ
ภายในเวลาที่กำหนดเช่นกัน
ภายในที่กำหนดเช่นกัน
ครับพี่ครับ
นะครับ
นะครับ
ครับ
เราก็จะต้องใช้เวลาในการ
ก็ศุกร์หน้าเช่นกัน
สั่ง
ครับก็คือวัน
ครับ
สั่งจัดทำนะครับ
ที่ 17
17
เอ๊ะ
17
17 แล้วครับ
ครับ
17ใช่ไหมฮะ
17 17ครับวันที่ 17วันศุกร์ที่ 17 ครับ
17คือวันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
วันศุกร์ที่17 ครับครับครับ
วันศุกร์เหรอครับ
พี่ชิดใส่เบอร์อะไรครับ
อันนี้เบอร์ ไม่แน่ใจน่าจะ XL
นี่ XL ค่ะที่พี่ใส่
XL
อันนี้ XL พี่ดันใส่เบอร์อะไรครับ
นะครับ
ตัวนี้น่าจะเป็น 2XL ครับ
2XL
ของ XL
นะครับ
แต่จริงๆเสื้อผมที่ผมออเดอร์ไว้เป็นไซส์
นะครับ
L
อ๋อครับ
พอดีเลยคือหน้าอก
ครับ
30 จะเป็นไซส์
ครับ
L ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ แล้วก็
งั้น
M ก็จะเป็น3หน้าอก 40 เป็นไซส์ L M ก็
ครับ
38
ครับไม่เป็นไรพี่เรื่องไซส์เดี๋ยวให้เขาตัวแทนรุ่นถามมาในไลน์ห้องได้
ได้ครับได้ครับ
นะครับครับโอเคครับผม
ครับ ก็คือนะครับวันศุกร์หน้านะครับเป็น deadline ของการสมัครนะครับ ครับวันนี้ ENTANEER Run for Us นะครับเรา รวมทั้ง
ในรายการ International ครับ
ENTANEER Channel นะครับเราก็คงจะหมดในช่วงนี้นะครับแล้วก็ติดตามรายละเอียดนะครับทั้งใน LINE Official ของสมาคมนะครับแล้วก็รวมทั้งที่สำคัญคือตัวแทนรุ่นต่างๆนะครับในห้องกรรมการรุ่นที่ทางนายกอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้ว
ห้องตัวแทนรุ่นห้องตัวแทนรุ่น
นะครับห้องตัวแทนรุ่นนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับว่ารุ่นไหนจะมีใครบ้างอย่างไร
ครับครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าทำสายตาละคอยวิศวะเชิงดอยยังคอยน้องอยู่เหมือนกันสาวในมอชอแห่งนี้ก็มีหัวใจตรงมันขอให้แจ่มจันทร์รักพี่เอ็นทาเนีย